โอเคครับ เรามาถึง 4.8 Communication นะครับ การติดต่อสื่อสารครับ ของหนังสือ Upload 4 นะครับ ของหนังสือ Upload 4 Module 4 ครับ 4.8 Communication เป็นหนังสือสำหรับเรียนม.4 นะครับ ภาษาอังกฤษหลัก เรามาดู vocabulary ครับ เทคโนโลยีนะครับ เกี่ยวกับเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ 1A Match the word 1 to 8 to the picture A ถึง H นะครับ Listen and check and say นะครับ ลองดูศัพท์นี้นะครับ ดูศัพท์1ถึง8แล้วเสร็จแล้วก็เอา A ถึง H มาใส่ข้างหลังนะครับ จะได้รู้ว่าเป็นตัวอะไร ลองฟังออกเสียงดูก่อนนะครับ
Unit 4.8. Communication. Exercise 1A, page 92. 1,
C. Smartphone.
2,
D. Laptop.
3,
F. TV.
4,
G. MP3 player.
5,
E. Netbook.
6,
A. Digital camera.
7,
H. Fax machine.
8.
B. E-book reader.
นะครับ A ถึง H นะครับครูคิดว่าบางอย่างนักเรียนก็คงไม่ค่อยรู้จักแล้วนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเอาไปพอสมควรแล้ว อย่าง e-book reader นะครับ ก็คือเป็นที่อ่าน e-book นะครับ มันก็คือแท็บเล็ตสมัยเก่านะครับ แต่ว่าเอาไว้อ่านหนังสืออย่างเดียวนะครับ เอาไว้อ่านหนังสือเอาไว้อ่าน e-book อย่างเดียว e-book ก็คือ electronic book นะครับ เป็นไฟล์ที่เป็นไฟล์ที่อ่านบนเครื่องพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปัจจุบันจะเป็นไฟล์ PDF ใช่ไหมครับ บางตัวที่นักเรียนน่าจะไม่รู้จักอย่างเช่นอันเนี้ยข้อ G เนี่ยนะครับ ข้อ G เป็น MP3 player นะครับ เครื่องเล่น MP3 ครับ ถ้านักเรียนไม่รู้นักเรียนก็จะคิดว่ามันก็โทรศัพท์นี่นานะครับ โทรศัพท์ที่มีหูฟังเสียบอยู่นะครับ สมัยก่อนก็เป็นเครื่องไฟล์ MP3 จะเป็นไฟล์เพลงนะครับ เป็นไฟล์เพลง ก็อุตสาหกรรมเพลงก็กระทบเรื่องไฟล์เพลงอันนี้มากนะครับ แล้วเสร็จแล้วเขาก็เอามาเปิดในนี้ เพราะฉะนั้นสมัยก่อนนั้นเพลงจะมาเป็นตลับเทปเป็น CD อย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเจออุปกรณ์พวกนี้เล่นงานจนแย่ไปหมดนะครับ ล้มลุกคลุกคลานนะครับ สองตัวแล้วที่นักเรียนไม่น่าจะรู้จักแล้วข้อ H R <laughs> fax machine นะเครื่องแฟกเหมือนกันครับ ปัจจุบันนี้หายากแล้วนะครับ <laughs> ข้อ H นะครับ เล่าให้ฟังครับ เขาบอกว่า Which of these item have got a screen นะครับสิ่งของพวกนี้มีอันไหนที่มีสกรีนก็คือมีจอ button มีตุ่ม and antenna มีเสาอากาศ มีเลนส์มี headphone นะมีหูฟัง ข้อ B ครับ Use the following phrases to say what you use each item นะครับ ลองมาบอกที่ว่าเอาใช้วลีพวกนี้ใช้เครื่องไหนในการใช้นะครับเขาบอกว่า we use a mobile phone to send text message นะครับ messages เราใช้ mobile phone ครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ ในการส่งข้อความตัวหนังสือนะครับ ก็ C which of these item have you got คุณมีอะไรบ้างนะครับ พวกนี้ Which of them do you often, sometimes or never use มีอันไหนที่คุณ often บ่อยๆ ใช้บ่อยๆ ใช้บางครั้งหรือว่าไม่เคยใช้เลยนะครับเนี่ยก็ลองแยกดู 3 กลุ่มนะครับ Reading and speaking ครับ Keyword help us predict the content of the text Keyword นั้นจะเป็นตัวช่วยเราในการเดาได้ว่าเนื้อเรื่องจะเป็นเรื่องอะไรนั่นเองนะครับ 2A ครับ Read the keyword in the check this word นะครับนี่เป็น keyword นะครับ check this word เดี๋ยวมาดูความหมายนะครับ What do you think article is about คุณคิดว่า article เนื้อเรื่องข้อความต่อไปนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไร เดี๋ยวเราฟังดูนะครับ Check this word ถ้านักเรียนไม่ทราบความหมายนะครับ ครูใส่ไว้ทำไว้ให้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ check this word นะครับ แค่นี้นะครับ โอเคครับ ลองอาจจะหยุดและจดก็ได้นะครับ ต่อนะครับ ลองฟังดูนะครับ
Exercise 2A, page 92.
Have you got a screensaver? Have you ever heard of the term screenager? Well, if you spend a lot of your time gazing at a screen, whether it is on your mobile phone or your netbook, then you can call yourself a screenager. Sure, tech gadgets are useful and even fun to use, but have you ever thought about how they can be life-saving? Read on to find out about a girl who has been in a life-threatening situation and has a very special tech gadget to thank for being alive today.
Have you ever told someone that you can't live without your MP3 player? Well, it wouldn't be so weird to hear 14-year-old Sophie Frost of Essex, UK say it. Sophie was walking home with her friend Mason when it began to rain very heavily. Sophie was holding an MP3 player in her hand and had its headphones hanging around her neck. Not knowing how dangerous it is to stand under trees during storms, they ran under one to try to stay dry. Suddenly, a lightning bolt came down and struck Sophie. She doesn't remember getting to the hospital because she was unconscious. But her friend Mason says that he was able to carry her to the side of the road and stop a driver to take them to the hospital. At the hospital, the doctors who examined Sophie said that she was lucky to have had her MP3 player with her. Instead of traveling down her body and damaging her heart, the lightning traveled down Sophie's headphone wires to her MP3 player. Miraculously, Sophie has survived without many injuries. "I've got a few burns, but it's all healing okay," she says. Even though the lightning has ruined her MP3 player, Sophie says that she is just glad to be alive.
นะครับเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องแปลให้ตรงนี้นะครับ นะครับถ้าเกิดนักเรียนจะหยุดดูก็โอเคนะครับ ครูสรุปนะครับเขา แนะนำคำว่า Screen Saver นะครับ เขา ฟัง MP3 โดยตอนกลับโรงเรียนนะครับฝนตกฟ้าร้องนะครับปรากฏว่าหูฟังก็อุดหูไว้นะครับ ฟ้าผ่าลงมาเลยนะครับ โชคดีนะที่มันผ่าแค่ทำลายแค่เครื่องเล่น MP3 นะครับ สมัยก่อนนะติดกันมากนะครับเด็กๆติดกันมากติดแปลว่าอุดหูเลยนะครับ ถ้าไม่ฟังไม่ทำอย่างอื่นนะครับเอาไว้ฟังเพลงอย่างเดียวมันเพราะมากนะครับ นี่คือ Screen Saver นะครับ ท้ายสุด เด็กผู้หญิงคนที่ถูกฟ้าผ่าตอนที่ฝนตกนั้นก็ ไม่เป็นอะไรมากนะครับ มาดูไวยากรณ์ครับไวยากรณ์ present perfect นะ present perfect ก็ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ interrogative กับ interrogative and short answer นะครับ interrogative ก็คือประโยคคำถามของ present perfect นะครับอย่าลืม present perfect นั้น have หรือ has นะครับประธานนะครับ และตามด้วย have หรือ has แล้วแต่ประธาน และตามด้วย verb ช่อง 3 นะครับ เวลาทำเป็นประโยคคำถามก็ I have หรือ has นำหน้าประธานก็กลายเป็นประโยคคำถามแบบ yes no แล้วนะครับ Have I ใช้ have นะครับ Have I travel abroad ฉันได้เคยเดินทางไปต่างประเทศหรือเปล่านะครับ Yes, you have. No, you haven't. Yes, I have. No, I haven't อะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วแต่ครับ Has he traveled abroad? Have you traveled abroad? ครับ อันนี้ก็จะ have หรือจะ has แล้วแต่ประธานปกติครับ เอาขึ้นหน้ากลายเป็น yes no question แล้วนะครับ ตอบ yes or no ปกติครับ no อย่าลืมมี not ด้วยนะครับ ข้อ B เขาบอกว่า write complete question เขียนประโยคคำถามให้สมบูรณ์นะครับ then answer them ลองตอบดูครับเขามีคำมาให้นะครับ Have you ever played basketball? Yes, I have. No, I haven't. ลองตอบตอบนี่ตอบตามความจริงของเรานะครับ You ever ever นี่เคยไหมเคยไหมนะครับ ลองตั้งประโยคคำถามแล้วก็ตอบ yes ตอบ no เท่านั้นเองครับ ไม่ยากนะครับ ข้อ 4 speaking นะครับเขาบอกว่า ask and answer using phrases as in example ใช้วลีตามตัวอย่างครับ Play games online. Have you ever played games online? คุณเคยเล่นเกมออนไลน์ไหม You ใช้ have ถูกไหมครับ Play เติมอะไรครับ ed ถูกไหมครับ Yes, I have ถ้าเกิดเคยเล่น ถ้าไม่เคยเล่น No, I haven't ครับ ไม่ยากนะครับ อันอื่นก็ลองดูว่าเคยทำอะไร อย่าลืม verb ที่เขาให้มานะเป็นช่องหนึ่งหมดเลยนะครับ เราต้องเปลี่ยนให้เป็น verb ช่อง3นะ play เติม ed meet met met fall fell fallen นะครับ lose lost lost get got got get got gotten แล้วแต่นะครับจะใช้ยังไง buy bought bought uploaded uploaded นะครับ learn learned learn ed ก็ได้นะครับ upload พูดไปแล้วนะครับ cry เป็น y i เติม ed ครับช่อง 2 ช่อง 3 ผ่านมาข้างล่างนะครับ writing นะครับข้อ5ครับบอก write five questions using have you ever นะตั้งคำถาม 5 ข้อว่าคุณเคยไหมเคยอะไรไหมหลังจาก ever ก็เป็น verb ช่อง3ว่าเคยทำอะไรนั่นเองนะครับ ถามเพื่อนแล้วก็มารายงานให้เพื่อนฟังว่าเพื่อนทำเคยทำอันน้นไม่เคยทำอย่างนี้อะไรอย่างนั้นนะครับ โอเคนะครับ 4.8 คงมีอยู่เท่านี้นะครับโอเคครับนักเรียนครับนักเรียนครับนักเรียนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกด Subscribe ให้คุณด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเมื่อมีการทำ YouTube ชุดใหม่ๆเกิดขึ้นนักเรียนจะได้ทราบเป็นคนแรกนะครับก็หวังว่านักเรียนคงได้รับประโยชน์จากการทำ YouTube ชุดนี้มากๆนะครับ อย่าลืมบอกเพื่อนด้วยชวนเพื่อนด้วยว่ามีการทำ YouTube ชุดนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ